มีความเคลื่อนไหวของทาง เอ่อ นี่ฮะ อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ คุณเฉลิมชัยศรีอ่อน อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ที่ลาออกไปแล้วคุณวิสิทธิ์เข้ามาแทนเนี่ยนะครับ กลุ่มคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนมีสสในมือประมาณสิบสองคน สิบเอ็ด สิบสองคนนะ สิบเอ็ดคน สิบสองคนประมาณเนี่ยนะครับ ที่แปลกใจคือทำไมคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน นำพลพรรคในสังกัด ไปอยู่พรรค พรรคของคุณ ธรรมนัสนะ นะฮะ กล้าทำ จริงๆคุณเฉลิมชัยเนี่ยสนิทกับทางพรรคภูมิใจไทย สนิทกันมากด้วย และผมเองก็คิดว่าจะไปอยู่ภูมิใจไทย แต่เข้าที่ตรวจสอบตอนนี้คือเหตุที่ไปอยู่ กล้าทำก็คือ อาจจะขยับช้ามั้งครับ พื้นที่ที่เป็นกลุ่มสสของคุณ เฉลิมชัยเนี่ยนะครับ เขาจัดกันลงตัวเกือบหมดละ ก็เลยต้องอยู่กับคุณธรรมนัสไป อันนี้ก็ยังแปลกอกแปลกใจนะครับ กลุ่มสสของคุณเฉลิมชัยก็มี จากประจวบคีรีขันธ์สองคน สงขลาที่คุณเดชอิศขาวทองฮะ นี่ก็ ยึดพรรคอยู่พรรคหนึ่งประชาธิปัตย์นะ ตอนนี้ทองขาวไปด้วย คุณเดชอิศขาวทองไป แล้วก็ภรรยาฮะสุภาพรไปด้วย แล้วก็ลูกชายศักดิ์สิทธิ์ขาวทองก็จะไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็มีจากสกลนครอุบลพัทลุงนครศรีสงขลาปัตตานี อ่ะก็อาจจะแปลกใจเล็กๆหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้ว่าคิดว่าไปอยู่กับคุณธรรมนัส นะครับสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ นะฮะ อ่ะ